สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม นี่ก็จะพามายามกับดักครับ หลังจากที่ย้ายมาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ มาเฮ็ดทางอยู่นี่ก็ 2 มื้อแล้วครับ หม่องหาอยู่หากินก็หายากครับผม บ่มีครับ ตามทุ่งนานี่บ่มีเลยครับผม ก็เลยขึ้นมาเทิงโคกนี่ครับ เป็นโนนเป็นโคกนะครับ หาเลาะๆ อุ้มไม้ ต้นไม้แบบนี้ครับ มันบ่มีขวยแล้วครับ มันเป็นทางแล่นซื่อๆ จักมันมีบ่มีแล้วครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ <coughs> ขี่รถหาจนรอบบริเวณนี้บ่มีครับ บ่มีหม่องหาหนู บ่มีหม่องหากิน ครับผม ไปครับผม วางแบบสุ่มๆ ครับ วางมั่ววางสุ่มเอาเลยครับผม มีบ่มีก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ หาอยู่หากิน หม่องใดที่ว่ามันบ่มีอีหลี เฮาสิลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่หนู เนาะครับเนาะ ไปครับ หลังแรกครับ คือบ่หลังแรก บ่มีครับผม ตรงนี้เป็นข้าวโพด <coughs> เนี่ยครับ มันก็เป็นขวยแบบนี้ครับ มีทางแล่น ตัวนี้เข้าจากด้านหลังแน่เลยเนี่ย บ่ลั่นครับ โพดกับข้าวคลุก ขาดบ่ได้คือข้าวคลุกนี่แหละ ฮำกับข้าวเปลือกนี่ครับ ขาดบ่ได้ ไปครับ หลังที่สอง โอ้ย หนาวครับ หลังที่สองก็บ่มี เนี่ยมันมีคลองไปเนี่ยครับ ชัดแจ๋วเลยคลอง แต่ว่าบ่มีหนูครับ เก็บก่อนครับ สองหลังแล้ว มันมีแต้มอยู่ โอ้ย เรียบร้อย หลังหนึ่งหงายเข้าฟางงางนะครับ ทองขาวครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับผม หลังที่สาม เนี่ยครับ เป็นการใส่แบบสุ่มเอานะครับ ที่เฮาบ่มีหม่องใส่น่ะ ตามทุ่งนาบ่มีครับ เฮาก็หาใส่ตามอุ้มไม้ครับเนี่ย ตามอุ้มไม้ ต้นไม้ใหญ่ ตามโพนครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย โอ้ย กลางโตเลยครับ ปลาขำใหญ่ตัวนี้ ครับผม ขี้ไต้ ข้าวเปลือกห้ำครับผม เก็บก่อนครับ หลังนี้ก็ โดนเหมือนกันครับ โดน นี่หนูอะไรเนี่ย อ๋อ ท้องขาวคือกันครับผม อันนี้เป็นข้าวโพด โอ้ คลองเพิ่นงามอีหลี คลองนี่ว่าแต่คลองหนูพุกเนาะ คลองหนูท้องขาว ครับผม เก็บก่อน โอ้ย เย็น ไปครับ โอ้ คลองเพิ่นงามอีหลีตัว หมู่นี้บ่ได้ใส่เลย โอ้ย หนาว ตัวนี้ไม่มีครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพด โอ้ย มือสั่น โทษเด้อครับเด้อ หนาวแฮงครับ หนาวจนสั่นเลยครับ ไปครับ ตรงนี้ใส่กี่หลัง ใส่ห้าหลัง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายลั่นอยู่ แต่บ่ถืกครับผม ลั่นฟาว หมดแล้วครับหม่องนี้ ไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับ นี่ก็เป็นกอไผ่เนาะ แต่มันก็บ่มีขวยดอก ผมก็วางแบบมั่วๆ นี่ครับ ลั่นฟาว เนี่ยครับ ผมเห็นฮูมันออกทางนี้ คิดว่าน่าจะมีหนู แต่ว่ากลับมันห่างก่อน กลับมันฟาว ไปครับ นี่ก็ใส่แบบมั่วๆ คือกัน โอ้ มีฮอยแล่น อหย่างตัวอย่างนอแล่น ตัวนี้บ่มีครับ หลังนี้มีบ่ โอ้ เห็นแล้ว เห็นโตแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ท้องขาวใหญ่ ปลาคำใหญ่ ข้าวโพดครับผม ข้าวพุก แต้มที่สามครับ มีแต่หนูแบบนี้แหละคือ เป็นปลาหนามอีหยังดอกจังซี่ บ่มีขวยครับผมใส่แต่ทางมันแล่น นี่แหละครับเป็นบ้านแล้งบ่มีหยังบ่มีหม้องหากิน บ่ได้กับเหล็กนี่คือบ่ได้ กินดอก หลังสุดท้าย นี่ครับ นั่นแหละครับผม ได้3แต้มครับ ทองขาว3แต้ม เป็นการใส่ซุ่มใส่หาเนาะ ใส่หาใส่เดาเอา กับไม้ที่ว่า เรา หาขวยบ่มีขวยเนาะ ครับผม เดี๋ยวไปสรุป ผลงานอยู่รถเนาะครับเนาะ ครับ สรุปแต้มได้3แต้มครับผม ใส่กับดัก12หลังครับ ใส่แบบเดาแบบสุ่มเอาเนาะ มันบ่มีขวยมันบ่มีทาง ก็ที่ผมบอกนะครับเนาะ มันเป็นที่แบบ หาอยู่หากินยากครับมัน แล้งมันเป็นโคกเป็นดอนนะครับ ทุ่งนานี่แล้วเลยครับบ่มีหยังเลยทุ่งนานี่ มันบ่มีตอเฟืองมันบ่มี คันแท่นาเนาะ มันแปลนไปหมดนะครับ มาถึงหมู่บ้านมันบ่ค่อยมีหนูเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ย้ายออกจากหม้องนี้ครับ ไปลงอยู่อำเภออื่นครับผม อาจจะอยู่แถวๆอำเภอเกษตรวิสัยเนี่ยครับ ร้อยเอ็ดครับผม ทางคุณอาจจะมีหม้องหาอยู่หากินหลายเนาะพอได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ ไปครับ